เนาะช่วยแนะนำเฮามาหน่อยเด้อสิเฮ็ดได้กินมันจังสิทานบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวค่อยโอนให้เอารถโอนมาเดี๋ยวค่อยสิเอาบิลลงไปให้เด้อ
ให้พี่ให้น้องกินน้ำแน่ สิไปยายพี่ยายน้องกินพร้อมว้าพอดีพอดีซ้ำนี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แรงคุณได้เลย ว่าค่อยไปหน้า ได้ได้กินบัด
มีมีแต่ซ้ำนี่ จัก
บวชซีบวชซี
จังว่าอ่า ให้ FC เพิ่นแนะนำแน่เนาะเฮ็ดที่ใดกินมันจังสิแซ่บพี่น้องเอ้ยกล้วยขนาดนี้เนาะประมาณนี้ซ้ำกันเลยเลยนี่
เนี่ยครับไป
เปิดคลิปเปิดภาพออกมาพี่น้องเอ้ยฝนตกเนาะ สมเพิ่นว่าว่าพายุวันที่ห้าที่หกก็ดีเลยพี่น้องเอ้ยนี่เนาะมาแล้วฝนตกแต่ เช้าพี่น้องเอ้ย หยาดไปหยาดมาอยู่เนาะ โปรยไปไปโปรยไปมาอยู่ กับทักทายสบายดีกันตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยเนาะมาพบมาพ้อกันกับบรรยากาศกะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพร้อมผลลงปล่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะกับวันที่เจ็ด ฝนตกสมเพิ่นว่าไอดีเนาะพายุที่หกที่เจ็ด มากับมาไอดีได้พี่น้องเอ้ยเนาะสมบ่ได้ให้อัน สีเสียชื่อสีเสียงไอดีเนาะ แต่ว่าฝนสิมากับมาเลย บ่ได้ตัวกันอีดีอันนี้เนาะดีโทว่าเฮาเกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าทางหน้าเพิ่นก็ยังอยู่อันนี้ ทางหน้าแม่น้องนี่ที่เกี่ยวเมื่อวานนี่แหละยังบ่ทองเนาะ โอ้ทางกองเขาแล้วก็กองบากใหญ่นึง ยันแต่ฝนตกห้ำนี่แล้วเนาะ อ้าวพี่น้องเอ้ยกล้วยเฮาก็ยังบ่ได้ไปเบิ่งอยู่เนาะกล้วยที่ อ่าเฮาตัดวันก่อนไปส่งเครือพี่น้องเอ้ยเนาะป้าไว้เฮือนแม่น้องเตอร์ สอบหนึ่งมาทางเฮือนเฮาก็สอบหนึ่งไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสุกเบิดเอาไปจัก เมื่อวานไปเกี่ยวข้าวเนาะบ่ได้อยู่ทางเฮือนทางซานมาจนค่ำพี่น้องเอ้ยจนฮอดห้าโมงเนาะ ก็เลยยังบ่ได้เบิ่งเฮ้ยเพิ่นมาเลย มาเบิ่งก่อนทางกล้วยเฮาพี่น้องเอ้ย
จะโทษถามเราอยู่เนี่ย เจ้าเคยเสียเท่าไหร่สิไปเวียกไปหน้าบัด
มาเบิ่งพี่น้องเลยเนาะ
โอ้ได้อัน
ว้าตึ๊พี่น้องเอ้ย สุกเบิดแล้วเฮ็ดได้ใดกินบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอือฮึแนะนำเฮาแน่พี่น้องเอ้ย กล้วยเฮาสุกเบิดเลยทางเฮือนแม่น้องเตอร์ก็ยังบ่ได้เบิ่งเนาะ
คิดว่าโคตรอันเก้าเป็นเก้าสิบห้าแล้ว
พี่น้องเอ้ยเนาะว้าสุกเบิดเลยพี่น้องเอ้ยกล้วยเฮาก็ได้จักกลมเฮ็ดกินบาดนี้กินบ่ทันน้ำเฮือนแม่น้องเตอร์ก็ยังอยู่กระสอบหนึงเนาะยังบ่ทันได้ไปเบิ่งอันนั้นจักสุกหรือบ่
บ่บ่บ่
โอ้อาตุ
บ่นี่เคยโอนให้
อ่ะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีและสวัสดีกันอีกรอบหนึ่งพี่น้องเลยเนาะมาพบมาพ้อกัน
เจ้าเจ้าต้องมีเงินบัญชี
อยู่ทางเฮือนเฮามื้อนี้เนาะ พอดีอันเพิ่มพี่น้องเลยเนาะช่วยแนะนำเฮามาหน่อยเด้อสิเฮ็ดที่ใดกินมันจังสิทานบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวค่อยโอนให้เอารถบินมาเดี๋ยวค่อยจะเอาบินลงไปให้เด้อ
ให้พี่ให้น้องกินน้ำแน่ สิไปยายพี่ยายน้องกินพร้อมว้าพอดีพอดีซ้ำนี้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาแลกคุณแล้วแหละ ว่าค่อยไปหน้า
โอ้ อ้าเต้าบักได้สุกเบิดแล้ว เมื่อวานนี่ เบิ่งบ่ทันได้ปาดนี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> มื้อนี้สุกเบิดเลยพุ่นน่ะ อ่าแนะนำเนี่ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ใดกินมันจังสิแซ่บเนาะกล้วยเฮาสุกเบิดเลย โอ้สุกไว้ดีเนาะ เอ่อคิดว่ามันยังบ่ทันตึงก็เลยยังบ่ทันตัดเนาะสุกเบิดเลย
กล้วยสุกบ่เลย อันตัดมือวันก่อนน่ะนะ
เอ่อ
สองสามมือนึง
สามมื้อนี้เนาะสามมื้อนี้
เพื่อนอันน้ำไม่เคาน์เตอร์เลย
น้ำเพื่อนแม่น้องเตอร์ยังบ่ทันได้ไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยจักอัน
เปลี่ยนได้กินบาดเลย
สุกหรือบ่เนาะเอาไว้เพื่อนเฮานี่เครือนึงเอาไว้เพื่อนแม่น้องเตอร์เครือนึงใส่กระสอบไว้อยู่ตัวนั้นกะแต่ทางเฮานี่พุ่นน่ะพอดี ผูกหวีบักไง
แม่วีนึงก็
หวีนึงก็บักใหญ่พุ่นน่ะ
สิบกว่าหน่วย เฮ็ดให้ได้กินบัด
มีมีแต่ซ้ำนี่ จัก
บวชซีบวชซี
จังว่าอ่า ให้ FC เพิ่นแนะนำแน่เนาะเฮ็ดที่ใดกินมันจังสิแซ่บพี่น้องเอ้ยกล้วยขนาดนี้เนาะประมาณนี้ซ้ำกันเลิศเลยนี่
คำไผต้องการ เข้าไปเวียกงานก็มาเบิ่งเด้อตอนนี้แหละ
ว้าเต้าพุ่นน่ะ
อาจจะว่าถ้าว่า เออจังได๋เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดอันนั้นน่ะไปทอดไปหยังหั้นนะเฮ็ดกล้วยจีกล้วยหยังเพิ่น
เบิดเลย
อ่าไผเห็นก็สนใจมาเอาเด้อตอนนี้แหละคำว่าผ่านมานี่ก็
เฮ็ดกล้วยอันนั้นบ่ พุ่นน่ะหวีบักใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ถือว่าเละสุกไปตอนนี้กำลังเลยนี่ หลายๆ
กำลังพอดีเนาะ
อันนี้น่ะเครือหนึ่งเว้ย
เครือหนึ่งตัวนี้อ่าเครือที่สองอยู่เพื่อนแม่น้องเตอร์
เครือใหญ่เลยพี่น้องไอ้หมากก็หมากใหญ่
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสาวปออันนี้ยังหัก สาวหน่วย
บ่ต้อง
ต่อวีหนึ่ง
บ่ต้องเฮ็ดหยังเดี๋ยวพากันกินกล้วยแล้วบัดนี้
<laughs> สมนามผลตกดินใช่ติ
เออเป็นลิงก่อนจักมื้อ
อัน ชมสาวนางเพิ่นว่าดีเด้เนาะสาวนางแล้วบอกว่า อ่าตั้งแต่ ผู้จักมาแล้ววะมีอันเท่านี้อันนี้แล้วล่ะวะที่ว่าคนเฮาปลูกงามแล้ววะ ก็แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะงามเนาะก็คือของเฮาปลูกเองปลูกเองกับมือพี่น้องเอ้ยเนาะก็กล้วยเพิ่น เอามาขึ้นเฮือนแม่น้องเตอร์ขึ้นเฮือนแม่น้องเตอร์ก็ประมาณสองปีเนาะ เอามาปลูกได้กินหลายรอบเลยพี่น้องไอ้สามเครือนี่แหละเนาะอ่ายังอีกเครือหนึง ว้าเตอร์พุ่นน่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเฮือนแม่น้องเตอร์อีกมันสุกหรือบ่น้องเอ้ย อ้าสับกันเบิดเลย มามาพี่น้องมามากินกล้วยน้ำกันนี่ หลายซับอ้าพุ่นอ่ะยังบ่ได้ง่ายๆอันนี้คือเครือหนึ่งเนาะ เครือหนึ่งก็สิบกว่า สิบกว่าวี สิบหกสิบเจ็ดวีเนาะ แล้วก็มีอยู่เศร้าหน่วยวีหนึ่ง อันนี้คือหักแล้วเดี๋ยวเราไปเบิ่งทางเฮือนแม่น้องเตอร์พี่น้องมันจะสุกบ่เนาะตัวนะ เพราะเราตัดพร้อมกันเลยอ้าวมีหมดอันนี้ ไปเบิ่งทางนั้น งามๆพี่น้องเอ้ย โอ้ เหลืองเบิดเลยเนาะ เดี๋ยวให้ไปเบิ่งเฮือนถ้าเฮือนแม่น้องเตอร์ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นมันสิสุกบ่ตัวน่ะเพราะว่าเฮาป้าไว้พุ่นอีกเครือหนึงเนาะเครือนี่อยู่เฮือนเฮา สองเครือป้าไว้อยู่สอง กระสอบเนาะ มาทางนี้ จอยเอ้ยตื่นนอนน่ะบ่ เฮ้ย โอ้ตัวนี้กำลังพี่น้องเอ้ยคนนี้ กำลังเหลือง ฮะตัวนี้ก็นี่แต่ว่าตัวนั้นมันสีเหลืองกว่า อีกเครือนี่พี่น้องเอ้ยเนาะอะไร มาลักกล้วยเฮ้ย มานี่นะกล้วยสุก เอาเด้อเมื่อให้ยาตัวเด้อเด้อเอาเมื่อเอาตัวเมื่อป้าบ่เด้อมันสุกเด้อตัวนี้ยังบ่ทันสุกให้เตอพี่น้องเอ้ย ตื่นนอนแน่น้องนะไปเฮียนนะบ่ เฮ้ย เฮ้ย มันยังบ่ทันชุบตัวปันไดตัวนี้เนาะอีกจักอื่น มองไว้ก่อน มีเครืออีกเครือนั่นชุกแล้วเมื่อเอาเด้อเมื่อให้มีตู้เด้อมีญาตัวเด้อมันเมื่อป้าพอ เครื่องคือฝนสิตกนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เม็ดผักแต่เช้าแท้
โอ้
อืม
โดนพักเนาะผักกาดน้อยล่างเรียบร้อยแล้วอ่ะคัดชม
ผักกาดน้อยเรียบร้อย อังเตอร์เพิ่นมาข้าวสุกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยสบายดีพี่น้องเอาดกมาให้นะป้าคัดชม
สบายดี โอ้ตัวอ่อนๆยังไงน้อยนึกโรคมันแน่นี่ เออโรคบ่ได้บ่นะ เอาเดี๋ยวคัดส้มซะจังหน่อยล้างเรียบร้อยบ่ โอเค
เอางานนี้
ล้างเลยเนาะเพิ่น สิไป ส่งนักเรียนเพิ่นลกแต่เช้าพู้นพี่น้องเอ้ยทางแม่น้องเตอเนาะได้ผักกาดมาอ๋อผักกาดยังอ่อนๆนึงพุ่นน่ะ ขันส้ม มันทีเพิ่นว่ายังน้อยอยู่นกมันก่อนเนาะถามมันใหญ่สักหน่อยกันกว่าพอดีคิวเด้อนี่ เอาเดี๋ยวก็เก็บไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อน้องซิมไปโรงเรียนก็ได้ ยังบ่ได้กล้าเก็บหยังอยู่ เดี๋ยวจะมาขั้น เดี๋ยวเก็บเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยยังหนึ่งข้าวยังบ่ทันสุกอยู่พุ่นนี่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้น้องซิมเพิ่น ไปโรงเรียนเนาะมีหยังทางแม่น้องเชอเพิ่น ไปตลาดมา เบิ่งก่อน
นิ้วถ่ายว่านี่ได้อีกบ่
ก่อนสิไปทางใดก็ต้องเฮ็ดกิน ให้ลูกสาวก่อนพี่น้องเลยเนาะ เนี่ยหมายังไง มาละใช่บ่มาละบ่คนอื่น ทางแม่น้องเชอเพิ่นซื้อมา
มาละน้อยกินขม
คมบ่
นั่นบ่
เอ้านิดหน่อยกินคมผู้ใหญ่กินบ่คมบ่
เอาจ้าบัดนี้น้อยเขาบ่มักนะ
อ๋อบ่มักคักก็บ่เฮ็ด
ผู้ใหญ่มันจะแซ่บอยู่ผู้ใหญ่ก็ มาละขม
ต้องกินกับก้อยกับลาบเอ้ยสิ
ผัก
ถ้าเป็นซื้อไปสั่งมา ไปซื้อมาไว้นี่แล้วก็สิเอ็นพากันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี่พี่น้องเนาะแล้วก็จัง
สอดไส้มะระ
เมื่อ ปลูกผักบัวผักหอมอันนี้ผักบัวผักหอมเฮาบัด ปลูกแล้วไก่ซับเบิดเลยแห่งแต่ของแม่น้องเตอร์เพิ่นขังไก่อยู่เนาะเพิ่นนั่นอ้อมพักไว้อยู่ก็เลยพอได้ให้ขั้นสุกพี่น้องเอ้ยแต่ของเฮานี่ติ ไก่ซับเบิดหมุนเบิดเลยประกาศนะ แถมเมื่อวานนี่บ่มีคนอยู่อีกเนาะย่างอัน มุนเบิด ไก่สะ ผักหอม น่องไก่ สิทอดเอาบ่ ใช้มีดเด้ เดี๋ยวมาเฮ็ด
อะไร
อยู่เฮ็ดกินค่ะเพิ่นก่อน
สี่สี่เจ็ดเก้าสิบห้าเนาะ
ก็แม่นนะว่าแต่เก่ากับแม่จุกกับนั่น เป็นน่องไก่เนาะคือสิทอดเอา ทอดไว้ให้เพิ่นกิน ก่อนไปโรงเรียน แม่น้องเชื่อเพิ่นซื้อมาแต่วานนี่น้องเอ้ย เมื่อฟ้าเมื่อฝนนอนจักว่าสิเมื่อคืนนี่ก็ ลงเม็ดอยู่จักว่าสิตกบ่จักแหละ เพราะว่าเพิ่นตามเพิ่นข้าวนี่ก็ว่ามื้อนี้วานนี่กับมื้อนี้เนาะฟังเบิ่ง ตกบ่ให้ใด ว่าตอนนี้ก็คึมๆเฮ็ดเวียกยาก ไปใส่ก็ลำบากพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายามฝนอ่ะบ่แม่นยามฝนก็ซั่นยามฝนเนาะเพราะว่าตกตลอด ตลอดปี ปีนี้เฮ็ดนายาก ไปทางใดก็มีแต่ขี้ตมอย่างเช่นเมื่อวานนี่ก็ หนทางไปบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยก็คือถ้าเพิ่นแก้ข้าวแก้หยังก็ถ้ามันแห้งพุ่นเนาะเกี่ยวข้าวแล้วมันยังจังมาปัวมาแปลงทางอีก บ่ได้แม่นง่าย ถ้าคนนี่สิย่างไปโค้งไปได้อยู่
น้อยเพราะว่าอ้ายโอนถอยเด้อ
แต่ว่าถ้าทางรถนี่ไปบ่ได้เลยเนาะยามนี้คือว่าปิดเลยปิดตายเลย เตรียมตัวแล้วละบ่ทางน่ะ เตรียมตัวแล้วเดี๋ยวหมู่มาชวนเดี๋ยวไปแล้วได้นั่นก็ได้บ่ได้ถ่ายกินข้าวได้ หมู่วัดไปแต่เช้าแน่ โรงเรียนบ้านเจ้าของก็ไปแต่เช้าแต่เช้า เดี๋ยวเราไปหมักก่อนมันไปหมักแล้วก็ช่วยเข้าเนาะเข้ายังไม่ทันช่วยอยู่ โอ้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 ย
เอ้า ทางน้ำกันอยู่
อ่ะปินกล้องมาทางนี้บาทนั่งเลย โอ้น้ำตาลหักกระเบิดได้ น้ำตาลบดแล้ว น้ำตาลข้อกระปุกเล็กนะ ใส่ได้ใส่น้อยหนึ่งเนี่ย อืม ใส่ ดีใส่สักหน่อย เป็นนัว เบิดแล้ว เบิดแล้วคืนนี่
อ้าวเนี่ย
แอนเตอร์เพิ่นถามเขาหูเลยบ่มี โอ้ยน้ำมันนี่ก็เบิดแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาช่วยเขาก่อนจังทอด ที่เฮ็ดกินอันนี้แหละให้เพิ่นไปเฮียนมัน ไปเฮียนนะบ่ไปถ่ากินบ่นี่ น้องตาไปเฮียนนะ
โอ้ไก่มีเรื่องมันออกมา
เดี๋ยวช่วยเขาก่อนพี่น้องเอ้ย ช่วยเข้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ดังไฟ เด้อ จะกล้วยเฮาแล้วจะคุมเห็ดเนาะกล้วยหลาย จักวิธีเห็ดกิน มันลายได้กับจัก ทำเห็ดกิน จักสิเห็ดได้กินจังแซ่บ ทางแม่น้องเชื่อว่าเพิ่นเห็นตั้งแต่เมื่อตัดเพิ่นว่าไว้บวชชีกิน เนาะ ไม่ได้แหละ เราจะซื้อกะทิมาเฮ็ดกิน ห่อกระต้มนะบ้านเฮาก็ได้ ให้ติบข้าวเอา ติบข้าวก็อยู่บักไก่ ใส่คุณเลย ปุ๊บ อ่ะตื่นแล้วบ่การทอดไก่อยู่ แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว อืม เดี๋ยวทอดไก่ก่อนแป๊บนึง เฮ้ยตื่นนอนนะบ่ แต่งตัวเรียบร้อยแล้วบ่ลูก น้ำมันก็เกิ่มเลย มันหนาว ฮะ แต่งตัวเรียบร้อยแล้วบ่ มันห่อนแป๊บนึง เรียบร้อยเลย อ่าถ้าแต่กินข้าวซะจังหน่อยไม่เฮ็ดกินอยู่ สบายดีเตรียมตัวไปโรงเรียนเลยพี่น้องเอ้ยถ้ากินข้าวบัดนี้เนาะ
กำลัง
อ้าวแม่นเอ้ยนางเอ้ยรัดเถาะซื้อไก่ของน้องไก่มา
ไม่อยากเอาลง
โอ้ยน้ำมันที่ฮ้อน ย่าน เมื่อวานนี่จักกินข้าวอัน เที่ยงเลยบ่
แม่ไปเลยไปกินข้าว
เอ้าเฮ็ดได้ไว้ได้ทอดอยู่หั่นน่ะหน่อยก่อนกว่าเนาะ อืมได้ อ่ะ ถ้ากินข้าวก่อนจะไปเรียน
แม่ขอกินได้ด้วย
กินแล้วแล้ว ปะไว้นี่ก่อนสักหน่อย กินกล้วยได้ ไม่ได้แบบไม่อยากเข้านะกินกล้วยไม่ได้จะกินเอาเธอไปเฮียนน้ำเด้อ เห็นมันบ่ผาดบ่ผาดเดี๋ยวจักซ้ำนี่ เลือกเอาตัวสุกในลูกไปกินนะตัวสุกๆแน่นี่มันตัวสั้นสุกปานใดเห็นบ่สุกกล้วยสุกเบิดเลย เอาถือเอาเด้อไปกินโรงเรียน
บอก
บ่กิน เอา ไม่ได้ไปกินข้าวเปียกได้กินอยังบ่ข้าวเปียกนะ
จะอยากกินไก่
ฮะ ไม่ได้ไปว่านนี่เลย เมื่อวานนี่เฮ็ดกินให้บ่ทันว่าอยากไปกินข้าวเปียก หมู่มาสู่เลยอยากไปเลยอ่ะใส่เสื้อแขนยาวหนูก็ลูกมึงเนี่ยมันเมิดนะ
ไม่ได้ไป
ใส่เสื้อแขนยาวไปแน่ นี่กินเนี่ย
ว่านี่ไปเที่ยว
ฮะ
ว่านี่ไปกินไอติม
เดี๋ยวที่ไม่ใช่
กินไอติมดูอยู่อยู่คาเฟ่
อ้าวต้องจากหอคาเฟ่
รัดพาไป
ไม่รัดพาไปอ้าแม่บ่อยู่กับรักในนี่เที่ยวบ่ ใช่
มันก็ไม่ได้ไกลได้มันบ่
บ่ได้ไกล ไปรับน้องบ่เห็นเห็นช่องน้องว่านนี่บ่
มันไม่ได้ไกลหอดชิโน่ อืม
ไปรับน้องว่านนี่ไปส่งน้องว่านนี่นะ
อืม
น้องดีใจบ่ไปเอื้อยไปรับนะ
อืม
เออ เมื่อวานนี่แม่ไปเกี่ยวข้าววัดว่าไปเอารับน้องน้ำแม่น้องเชอพี่น้องเนาะน้ำแม่น้องเตอ ไปรับน้องเชอดิน กินกินจ้ะ เดี๋ยวแม่สิไปเฮ็ดกินให้อันนั่นถ่าจังหน่อยเออ เอาเอาสพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปหาขั้นสมพักก่อนน่ะยังอยู่ยังบ่ทันขั้นซ้ำเดี๋ยวก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ลูกเตรียมตัวไปโรงเรียนพี่น้องเนาะตอนเช้า เอาเดี๋ยวพบพ่อกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะฟังเบิ่งว่าเฮาสิได้ไป ขนเข้าทางพุ่นหรือบ่เนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ฝนตกเนาะ ฝนลงเม็ดไปปล่อยอยู่จักสิอะไรเด้อพี่น้องไปฟังไปเนาะ
ภูเขา
อยู่เข้าเอาพักก่อนเดี๋ยวจังหน่อยกำลังนะเฮ็ดอยู่ใจเย็น จังหน่อยก็สุก เอาก็ได้ จังหน่อยสุกได้กินเอาเอาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายด
อืมแม่ห้องใหญ่ สีบายดีสบาย
สบายดี บายไปแล้วไปแล้วพี่น้องเนาะ